ากนะครับ
น่า
ก็เป็น หนึ่งในทีมคณะจัดงาน ในคืนนี้ใช่ไหมครับ
ก็เหมือนจะดูเป็นอย่างนั้น
<laughs> ครับผมก็พี่ดี วันสำหรับวันนี้นะครับ เป็นวันทหารผ่านศึกพี่ดีมีอะไรฝากให้กับพี่ๆทหารชายแดนตอนนี้อยู่ไหมครับ
อยากฝากบอกว่ายังไงประชาชนไทย พี่น้อง แนวหลังอย่างเราเราไม่ลืมนะครับ ก็จะ มีอะไรทำได้เท่าที่เราจะทำได้เราก็จะทำนะครับเพื่อที่ให้เพื่อน เพื่อนพี่น้องชาวไทย ยังรับลึกถึงท่านอยู่แล้วก็ส่งทั้งกำลังใจทั้งปัจจัยอะไรที่ทำได้ไป ดูแลดูแลกันเพราะว่าท่านดูแลเรา
ครับผมแล้วมีอะไรฝากถึงน้องๆเยาวชนที่คนรุ่นใหม่ที่จะขึ้นมาแทนที่กลุ่มพวกพี่หรือว่าพวกผมเองบ้างครับ
ก็อยากให้น้องๆได้ศึกษา ได้ดู เรื่องราว เอ่อค้นคว้าเดี๋ยวนี้มันค้นคว้าง่ายจะตายว่าใครทำอะไรบ้าง ใครทำหน้าที่อะไรแล้วก็ทำ เอ่อมีความเสียสละขนาดไหนมี อะไร ที่มีประโยชน์ กับชีวิตเรา ขนาดไหนเสี่ยงขนาดไหน ก็ไปค้นคว้าดูแล้วเราจะเข้าใจคือเอาเอาความเข้าใจเป็นหลักว่าใครทำอะไรที่ไหน แล้วเราก็จะรู้เองว่าเราควรจะรู้สึกอะไร
ครับ แล้วสำหรับอ่าในในส่วนของวันนี้ครับ ที่จัดงานไปแล้ว พี่ดีรู้สึกยังไงกับอ่างานวันนี้บ้างครับ
ตอนนี้อ่ะรู้สึกรู้สึกเสร็จแล้ว
ครับ ผลตอบรับอะไรไงครับพี่
<laughs> ก็ ก็ได้ทำในสิ่งที่เรา คาดหวัง ว่าจะทำให้ เอ่อ เพื่อนๆพี่น้องชาวไทย ที่ได้เห็นได้ดู เอ่อรู้สึก ตระหนักถึง ทหารหาญ ทหารผ่านศึก ทั้งตำรวจทั้งประชาชนพลเรือนทุกเหล่าที่ เอ่อเสียสละชีวิตหรือร่างกายหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้อาจจะยังไม่ได้สูญเสียอะไรแต่ว่าก็ต้อง ก็ต้อง เฝ้าประตูรั้วบ้านเฝ้าบัวเฝ้ารั้วบ้าน เอ่อก็ อยากจะให้ รู้สึกตรงนั้น แล้วเราก็ มีทัศนคติที่ดี
ครับ ครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณพี่พี่พี่ดีแล้วก็
ครับ
พี่พี่ทีมงานทุกๆท่านครับ ที่จัดงานดีๆ
ครับ
ในครั้งนี้ขึ้นมาให้กับพวกเรานะครับอ่าทั้งที่เป็นทหารนะครับ ทหารประจำการทหารกองประจำการ ทหารผ่านศึก ทหารนอกประจำการหรือประชาชนทั่วไปได้เข้ามาสัมผัส
ได้
ได้เข้ามารับรู้ ได้เข้ามาเรียนรู้เหตุการณ์และประวัติศาสตร์ต่างๆด้วยด้วยกันโดยเฉพาะช่วงที่พี่เบิร์ตเสเบิร์ตมาเล่าให้ฟัง
ได้
นะครับพลโทวันชนะสวัสดีได้มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีทีมงานของพี่ดี แล้วก็พี่ๆทุกๆท่านหลายๆท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณครับพี่ครับ ครับผม นี่แหละครับก็คืออีกหนึ่ง ท่านที่ผู้ผู้ผู้ร่วมจัดงานแล้วก็ผู้ที่เป็นเบื้องหลังในการจัดงานในครั้งนี้ครับผมขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับอยู่ด้านในวันนี้อยู่กับพี่เกลือนะครับ <laughs> อ่าผมจะคุ้นกับพี่เกลือในรายการเกลือวันเดอร์
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณนะ
ครับผม ครับวันนี้เป็นเป็นยังไงทำไมถึงมาร่วมงานวันนี้ครับ
อ่าวันนี้ก็มารับหน้าที่เป็นพิธีกรนะฮะในงานสดุดีทหารกล้าเนื่องในวันทหารผ่านศึกนี่แหละครับก็ก็เลยรีบมาก่อนมาก่อนนัดหมายเพราะว่าอยากจะเข้ามาดูอยากจะเข้ามากราบ สักการะทุกดวงวิญญาณนะฮะของ ทหารไทยที่ <laughs> เดี๋ยว ที่เสียสละเพื่อปกป้องแผ่นดินของเรานะครับ
ครับ ครับแล้วก็จากข่าวที่ผ่านมาครับที่ว่ามีการสูญเสียมีวีรบุรุษเกิดขึ้นในสนามรบเนี่ยพี่เกลือรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ ก็รู้สึกขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆทหารทุกท่านนะครับที่ ยอมเสียสละนะครับชีวิตเพื่อปกป้องบ้านเมืองของเรานะฮะให้บ้านเมืองเราได้สงบปลอดภัยจนถึงทุกวันนี้นะครับมันเป็น มันคงไม่มีความเสียสละไหนที่มันยิ่งใหญ่เท่ากับการเสียสละชีวิตของตัวเองนะครับแล้วก็ <laughs> มันมีความหมายมากนะครับ ขอบพระคุณนะ
ใช่ครับก็แล้ว พี่เกลืออยากจะฝากถึงทหารชายแดนตอนนี้ครับอยากจะฝากถึงว่ายังไงบ้างครับ
ครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารทุกคนนะครับขอบพระคุณที่ทุกท่านเสียสละเพื่อปกป้องบ้านเมืองของเรานะครับแล้วก็เราในฐานะภาคประชาชนก็จะ ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่นะครับเพื่อให้ ประเทศของเราเนี่ย มั่นคงปลอดภัยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณจากใจจริงนะครับ
มีอะไรจะฝากถึงน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ไหมครับ <coughs> จากจากเยาวชนรุ่นใหม่ที่ที่กำลังจะโตมาแทนที่เราแล้วก็ที่กำลังจะ
ครับ
เรียนรู้สิ่งต่างๆนะครับ
ก็ ช่วงเหตุการณ์นี้ก็น้องๆได้ได้เติบโตขึ้นมานะครับได้ค้นพบได้เห็นเหตุการณ์นี้เนาะว่า
ครับ
จริงๆแล้วเรื่องสงครามไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่น้องได้เห็นอยู่นี้ก็คือน้องจะได้เห็นถึงทุกความเสียสละนะครับของพี่ๆทหารนะครับที่ปกป้องแผ่นดินของเรานะครับได้เห็น ทุกความรักที่เรามีต่อประเทศชาติของเราก็อยากให้น้องเนี่ยจดจำเหตุการณ์นี้นะครับซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เหตุการณ์ที่ทุกคนอยากเจอหรอกครับแต่ว่ามันก็ยังคงมีคุณค่าอยู่ในการที่มองเห็น การเสียสละและการรัก ประเทศของเรานะครับก็ ต่อไปก็จะเป็นยุคของน้องๆก็ฝากประเทศนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอให้เห็นพี่ๆทหารทุกคนวีรบุรุษของเราบรรพบุรุษของเราด้วยนะครับหลายๆท่านนะครับที่แลกชีวิตของพวกเขานะครับเพื่อประเทศของเราครับ
ครับและที่สำคัญคือฝาก <laughs> ฝากไว้ว่าไม่ให้ลืมวันที่สามกุมภาพันธ์
สามสามกุมภาพันธ์นะครับเป็นวันทหารผ่านศึกนะครับเป็นวันที่พวกเราจะมาร่วม
ครับ
น้อมรำลึกถึงความกล้าหาญและความเสียสละของพี่น้องทหารผ่านศึกทุกท่านนะครับ แล้วก็ทำให้วีรกรรมของพวกเขานะครับยังคงอยู่ในความทรงจำของคนไทยตลอดไปนะครับ ก็ฝากให้ทุกท่านนะร่วมสนับสนุนกิจกรรมของทหารผ่านศึกด้วยนะครับด้วยการซื้อดอกป๊อปปี้นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทหารผ่านศึกนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโลกเลยนะครับ แล้วก็
ครับ
แล้วก็เพื่อร่วมสนับสนุนนะครับและให้กำลังใจพี่น้องทหารทุกคนนะครับ
ครับผมขอบพระคุณพี่เกลือมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นี่แหละครับก็คือความรู้สึกของพี่เกลือที่เราได้พบเจอกับพี่เกลือวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่เกลืออีกครั้งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ครับผมตอนนี้ผมอยู่กับพันเอกนายแพทย์ภาคโลหารชุนนะครับหรือว่าพี่ภาค เป็นหมอที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนะครับวันนี้เราอยู่กันในที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นวันทหารผ่านศึกนะครับ ก็อยากจะสัมภาษณ์สอบถามพี่พี่ภาคขออนุญาตเรียกพี่ภาคแล้วกันนะครับครับสัมภาษณ์พี่ภาคว่า สำหรับวันทหารผ่านศึกครับพี่พี่ภาคให้ความสำคัญหรือว่าพี่ภาครู้สึกว่ามีความรู้สึกยังไงกับวันทหารผ่านศึกครับ
ก็หนึ่งก็คือ เราเป็นทหารด้วยนะครับ
ครับ
ต้องให้ความสำคัญอยู่แล้ว เพราะว่าเรารู้มาว่าวันนี้เป็นวันที่รำลึกถึงพี่น้องทหารกล้าที่เสียสละเลือดเนื้อเพื่อที่จะปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทย ซึ่งที่อนุสาวรีย์ชัยก็จะมีรายชื่อผู้ที่เสียสละตั้งแต่สมัยสงครามโลกตั้งแต่อดีตที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมรภูมิสมรภูมิไหนก็ตาม แล้ววันนี้ก็จะมีการบรรจุอัฐิของ พี่น้องทหารเราที่ไปรบที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญมากได้ระลึกถึงคุณงามความดี และก็ความเสียสละของพี่น้องทหารทุกท่านครับ
ครับผมแล้วพี่ภาคในฐานะ ทหารรบพิเศษนะครับก็ มีอะไรจะฝากฝากบอกทหารฝากบอก คนทั่วไปแล้วก็ฝากบอกทหารแนวหน้าบ้างไหมครับ
ก็ วันนี้นะครับถ้ามีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็มาแสดง ความเคารพวีรชนทหารกล้าได้นะครับ ก็จะมีการนำดอกป๊อปปี้ มาได้ร่วมกันประดับณบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ซึ่งก็การจำหน่ายดอกป๊อปปี้นี่ก็รายได้ส่วนหนึ่งก็จะนำไปดูแลพี่น้องทหารผ่านศึกด้วยนะครับ รวมถึง ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากภัยสงครามต่างๆด้วยครับ
ครับผมแล้วสุดท้ายนะครับก็คือพี่ภาคมีอะไรฝากถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่หรือเด็กสมัยใหม่ที่ที่เกี่ยวกับด้านทหารด้านสงครามหรือว่าจะด้านอะไรต่างๆด้านด้านความรักชาติอะไรต่างๆนะครับมีอะไรฝากถึงรุ่นน้องเยาวชนรุ่นหลังต่อไปไหมครับที่จะมาแทนรุ่นพวกเราเนี่ยครับพี่
ครับก็ฝากน้องๆนะครับก็คือพวกเราเป็นคนไทยนะครับ ก็ ยึดมั่นในประเทศชาตินะครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ ยึดมั่นไว้เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้ เราเนี่ยครับมีความเป็นปึกแผ่นแล้วน้องๆก็คืออนาคตของชาติเป็นเยาวชนที่จะต้องมาแทนพวกพี่เพราะฉะนั้นคนรุ่นเก่าอย่างพวกพี่เนี่ยก็จะหวังหวังเยาวชนอย่างพวกน้องเนี่ยแหละครับ
ครับ
ที่จะมาแทนที่พวกพี่ๆแล้วก็คอยดูแลปกปักรักษาประเทศชาติและสร้างความเจริญให้ประเทศชาติต่อไปนะครับ
ครับผมขอบคุณพี่ภาคนะครับขอบคุณครับนี่แหละครับ คุณนี่แหละครับคุณหมอที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีนะครับของพี่ภาคขออนุญาตนิดนึงครับกี่หลักสูตรนะครับพี่
จำไม่ได้ <laughs> น่าจะแปดหรือเก้าไม่แน่ใจนะ
หลักสูตรของ รบพิเศษทุกหลักสูตรทุกเหล่าทัพบกเรืออากาศ ของพี่ภาคติดเต็มหมดทุกอันนะครับก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหลายๆคนที่อยากมาเป็นทหารแล้วก็อยากจะมีผ่านหลักสูตรต่างๆนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ภาคนะครับที่ที่ทำให้น้องๆหลายๆคนเป็นแรงบันดาลใจครับผมขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับพลพลโทวันชนะสวัสดีนะครับสวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตเรียกพี่เบิร์ตนะครับ
ครับ
ก็พี่เบิร์ตครับวันนี้วันทหารผ่านศึกพี่เบิร์ตอยากจะฝากอะไรถึงเด็กเยาวชนรุ่นใหม่บ้างครับ
เราอยากที่จะให้น้องๆเนี่ยได้ เป็นส่วนหนึ่งของการรำลึกถึงนะครับวีรกรรมของผู้เสียสละคือนักรบกล้า แล้วก็ได้นึกถึงว่าปัจจุบันนี้ก็ยังมีน้องๆทหารนะครับที่ยังปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน เราจะเป็นปึกแผ่นรวมกันได้เป็นเนื้อเดียวกันนั่นแหละ ที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเรานั้นสามารถจะนำพาประเทศชาติไปได้อย่างมีความมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ไม่แบ่งเขาไม่แบ่งเราเราคือคนไทยเหมือนกันครับ
ครับครับผมแล้วก็สำหรับวันที่สามกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันทหารผ่านศึกพี่เบิร์ตอยากจะฝากอะไรถึงแนวหน้าที่รับชมในช่องทาง TikTok นี้บ้างครับ
ครับก็ขอขอบคุณน้องๆทหารนะครับและตำรวจที่อยู่ตามแนวชายแดนทุกชั้นยศ ที่เขาได้เสียสละตรงนั้นอีกประการหนึ่งก็คือต้องขอขอบคุณไปถึงครอบครัวของพวกเขาด้วยนะครับที่ ให้ คนในครอบครัวของท่านหนึ่งคนหรือมากกว่าหนึ่ง มาปกป้องอธิปไตยของชาติขอบคุณจากใจจริงครับ
ครับผมนี่ครับก็คือคำสัมภาษณ์จากพี่เบิร์ตนะครับพลโทวันชนะสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ